อยากเดบิวต์หรือยังนะ อยากยังคะอยากยังอยากยัง พร้อมไหมถ้าให้เดย์วันนี้เลยพร้อมปะ พร้อมเลย ถ้าให้เดย์ที่นี่เลยพร้อมปะ มันก็อาจจะเป็นที่นี่แหละ แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ งานลับที่ศูนย์การค้า MBK Center นะคะ ก็คืองาน Debut Stage ของน้องๆ Gen หกนั่นเองค่ะ ซึ่ง Debut Stage นะคะ ก็จะถูกจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ส่วนวันที่ สิบสอง เนี่ยก็จะเป็น Special Roadshow นี่จะได้เจอน้องๆ แบบทั้งโชว์ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับทุกคนอย่างจุกๆ จุใจแน่นอนนะคะ ยังไงฝากน้องๆ ด้วยนะคะ ไหนพูดความรู้สึกสักหนึ่งสักสองสักสามสักสี่ เธอนั่นแหละ เออ
ก็ ดีดี ดีใจมากๆเลยค่ะที่แบบว่า Gen หกจะได้เดบิวต์แล้วใช่เป็นที่นี่ด้วยก็พวกเรา พวกเราซ้อมกันแบบว่าเยอะมากๆแบบว่าตั้งใจซ้อมมากๆอืมก็ ขอให้ทุกคนแบบมาหาพวกเรากันเยอะๆนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะโดชิเตโมคิเมกาสกิดาค่ะ
ไปน้องมิ้นอีกคนน้องมิ้นน้องมิ้น
ค่ะ ก็ดีใจมากๆที่จะได้เดบิวต์ที่นี่แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆ เพราะว่าพวกเราทุกคนแบบว่าตั้งใจทำโชว์ออกมามากๆเลย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ไว้มาเจอกันเยอะๆนะคะ
ค่ะขอเรียกเพื่อนนิดนึงได้ไหมคะ คาร่า คาร่ามาคุยกันหน่อยได้ไหม ฝากขอฝากงานนิดนึงนะคะ น้องๆ ขอพื้นที่นะคะ อาคาร่าคะมียังอะไรอย่างไร บ้าง
ค่ะมีอะไรอย่างไรเหรอคะตกใจ <laughs> ก็เอาจริงๆ ส่วนตัวเลยแล้วกันนะคะ ตื่นเต้นมากๆแบบรู้สึกเหมือนเข้าวงใหม่ๆเลยแล้วมันเป็นอาการที่ทำตัวไม่ถูกอะเหมือนไม่ได้เจอความรู้สึกนี้มานานแล้ว แต่ว่าตอนมาถึงรู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าทุกคนแบบ enjoy กันมากๆจริงๆ แล้วก็รู้สึกผิดที่เต้นไม่ได้ <laughs> รู้สึกผิดที่แบบ ไม่กล้าออกไปแบบเต้นไม่เป็นอะไรอย่างงี้แต่ว่าดีใจที่แบบทุกคนดู enjoy มากๆ แล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่แบบ เหมือนไม่ได้เจอมานานเยอะเหมือนกันค่ะ ก็ผูกพันเหนียวแน่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน <laughs> อ่ะ
อ่าก็อย่างที่ได้ประกาศไปอย่างที่ได้รับรู้นะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากเพลงซิงเกิลที่ซิงเกิลที่ หก ของคาร่าด้วยนะคะ ก็เป็น last single แล้วด้วยก็ ไม่อยาก spoil เลยแต่ว่ามันก็ดี ก็ดี
เลิศเลยล่ะใช่ไหม
เลิศเลยล่ะ
โอเคค่ะ อ่าก็อย่างที่ประกาศไปนะคะ ก็จะมีวันที่ สิบสี่ ธันวานะคะ เป็น fan con เนาะ ก็มาหาพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราคาร่าได้นะคะ ก็จะเป็น fan con ครั้งสุดท้ายนะคะ ก็มากันเยอะๆนะคะ พวกเราทุกคนตั้งใจแล้วก็อยากให้ทุกคนมาหาพวกเรากันจริงๆค่ะ
ค่ะ ฝากอัลบั้มนะคะ เป็นอัลบั้มแรกและอัลบั้มสุดท้าย